อ่ะไม่มีเลย แล้วเราแล้วผมก็ไม่ได้สั่งใบกะเพรามาด้วยนอกจากทำให้พนักงานนะครับ จะสั่งมาพี่ซัมซุงสวัสดีนะครับ ตีสนิทพี่ซัมซุงไว้เดี๋ยวเราจะได้ซัมซุงฟรี <laughs> เราคนขับรถ <laughs> ไม่เป็นไรครับอาชีพสุจริตก็โอเคแล้วอาชีพอะไรก็ตอนนี้นะ อาชีพอาชีพอะไรมันก็โอ้โห นะครับ อาชีพคนขับรถอะหรือว่าอาชีพอะไรก็ตามนะครับบางทีอาจจะอาจจะดีกว่าอาชีพที่เราเห็นเป็นฉากบังหน้าก็ไม่รู้นะครับเป็นไปได้นะครับทุกวันนี้ดูถูกอะไรใครไม่ได้เลยนะไม่ดูไม่ดูถูกผมก็ไม่เคยดูถูกใครเลยนะคนเก็บคนเก็บขวดอะไรผมผมถ้าถ้าถ้าเขามีทัศนคติที่ดีอะน่าคบผมก็คบนะจริงๆนะ ผมคบคบผมคบคน ไม่ไม่ได้ดูที่อย่างอื่นนะจริงๆนะผมอะผมไม่ใช่คนรวยนะ <laughs> หาเช้ากินค่ำเหมือนกันเป็นลูกน้องเหมือนกันนะครับ เราเป็นเราเป็นหมอเอ้าเมื่อกี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้ใครบอกเป็นคนขับรถแล้วอยู่ๆมาเป็นหมอ Hi Chef Hello มาที่ แล้วตอนนี้มาเป็นหมออะไรอะอะไรคืออะไรเนี่ย <laughs> เอาเรื่องจริงเอาเรื่องจริง เราคนรักส้วม พี่โกศลสวัสดีครับใครคือโกศลนะเอาพี่โกศลคนไทยบ้านสวัสดีนะครับป๊อปปี้สวัสดีนะครับแล้วก็ก้าวสวัสดีพี่โกศลนะครับเราคนรักส้วมป๊อปปี้ตาเกษตรกว่าถนน อะไรก็ได้ครับจริงๆขอให้เป็นอาชีพสุจริตนะคือไม่มาไม่มาหลอกลวงกันไม่มา ไม่มาทำให้ให้เราเดือดร้อนก็โอเคแล้วครับจริงๆนะ บางบางทีอ่ะคนที่ ไอเนี่ย อาจจะดีกับคนที่ดูดูดีกว่าด้วยซ้ำไปบางคนคนโอ้ดูดีมากแต่ทำให้เราเดือดร้อนมันก็ไม่ไหวบางทีคน คนแบบธรรมดาธรรมดาแบบบ้านๆไม่ทำให้เราเดือดร้อนเลยอันนั้นมันเนาะ จริงๆนะครับ มันวัดกันไม่ได้จริงๆนะเราเป็นหมอจริงๆจริงอะครับซัมซุงซัมซุงขอบคุณมากๆครับ เป็นหมอว้าว <laughs> ทำไมชื่อซัมซุงอ่ะสวัสดีทุกคนนะครับโกศลนะครับป๊อปปี้ ว้าวบอกเป็น ว้าวบอกเป็นคืออะไรครับ เห็นให้เจ้านายกับคนขับรถนะ เด่นว่างๆสวัสดีครับโซเซคนโซเซสวัสดีนะครับ แทนเป็นคนที่เขาไม่รัก <laughs> ไม่เป็นไร รักเขาข้างเดียว I'm อะไรครับ sorry I can speak Thailand ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรไม่เป็นไรพูดยังไง no problem ใช่ไหมไม่มีปัญหา I know speak English <laughs> I'm sorry ใครใครว่ากวาดถนนที่เก็บขยะป๊อปปี้ <laughs> แม่ผมแม่ผมก็เคยทำงานนะทำงานเกี่ยวกับเทศบาลกวาดถนนนะแม่ผมมาจริงๆทุกคน พ่อผมมาพ่อผมเป็นตำรวจแล้วก็เกิดการหย่าร้างกันอย่างเงี้ยแม่ผมก็เคยเคยทำงานเทศบาลอะกวาดถนนนะกวาดตามฟุตบาทนะแม่ผมเป็นนะผมพูดจะไม่อายเลยแล้วผมไม่อายด้วยผมไม่เคยอายเพราะว่าแม่ผมไม่ได้ไปโกงใครไง จริงๆนะผมรู้สึกผมรู้สึกดีด้วยซ้ำใจเออแม่อย่างน้อยก็ ทำงานที่สุจริตอ่ะจริงๆนะผมไม่เคยอายเลย โอเคค่ะขอบคุณมากค่ะเข้าเวรก่อนโอเคครับเป็นหมอจริงๆใช่ไหมเนี่ย <laughs> ซัมซุงเป็นหมอจริงๆใช่ไหม ขอให้เจริญในหน้าที่การงานนะครับขอบคุณมากๆนะครับที่แวะมาทักทายนะครับแวะมาคุยเล่นสร้างสีสันนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับ แสดงว่าชอบซัมซุงใช่ไหมเนี่ย <laughs> แทนเป็นคนที่เขาไม่รักใครไม่รักแทนเนาะ แทนใครไม่รักแทนเนี่ย แทนไม่เปิดเผยตัว <laughs> โอเคครับขอบคุณนะครับขอบคุณมากนะครับซัมซุงขอบคุณมากๆนะปะผมก็จะไปแล้วเนาะทุกคน ได้ เกรงใจทุกๆคนนะครับแทนคุณพี่เพ <laughs> ขอบคุณนะครับขอบคุณทุกๆคนนะครับขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณเอ่ยชื่อไม่หมดอ่ะ เนาะขอบคุณ ทุกๆคนเลยนะครับขอบคุณอ่าป๊อปปี้เปนะครับแล้วก็แทนคุณซัมซุงนะครับก้าวนะครับผมเป็นเด็กสร้างบ้านครับ ดีครับเป็นอะไรก็ได้อาชีพสุจริตโอเคแล้วจริงๆนะ ขอให้เราไม่เป็นภาระใครไม่เดือดร้อนทำให้คนอื่นเดือดร้อนนะเลี้ยงเลี้ยงอาชีพเลี้ยงเราได้เลี้ยงครอบครัวได้ก็โอเคแล้วครับจริงๆนะไม่เดือดร้อนไม่อะไรครับพี่หมิวสวัสดีครับ โอเคนะครับทุกคนปะ ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามานะครับที่เข้ามาสร้างสีสันนะครับแล้วก็มา support ทำให้ผมมีกำลังใจนะขอบคุณทุกๆคนนะครับ สวัสดีครับบ๊ายบายครับ สู้ๆครับสู้ๆครับขอบคุณป๊อปมากนะครับ